สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องผลไม้ที่หนูรู้จักนะคะ นักเรียนรู้จักผลไม้อะไรบ้างคะ
ส้มโอ
รู้จักอะไรครับ
ส้ม
รู้จักอะไรครับ
ส้ม
ว่าผลไม้ที่นักเรียนพูดมามันมีดีต่อร่างกายไหมคะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์แล้วอะไรอีก
ทำให้
ทำให้ร่างกายทำไม
แข็งแรง
แข็งแรง คุณครูจะมาแนะนำผลไม้ที่นักเรียนรู้จัก อันนี้คืออะไรคะ
ส้มโอ
ส้มโอเป็นสีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว อันนี้คืออะไร
กล้วย
กล้วยเป็นสีอะไรคะ
สี
สีเหลือง ทรงยังไง ทรงอะไรคะ
ทรงยาว
ทรงยาวๆ อันนี้คืออะไรคะ
ส้ม
นี่คืออะไร อันนี้คือส้ม เป็นสีอะไรคะ สีส้ม เป็นทรงยังไง
กลม
เป็นทรงวงกลมค่ะ ส่วนมาแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นสีอะไรคะ
แดง
สีแดงนะคะ สีแดง แต่เคยเห็นแอปเปิ้ลสีเขียวไหม มีสีเขียวด้วยนะคะ
แอปเปิ้ล
อันนี้คืออะไรคะ
องุ่น
องุ่น องุ่นลักษณะเป็นยังไง
รูปพวง
เป็นพวงสีอะไรคะ
สี
สีม่วง อันนี้คืออะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีอะไรคะ สีแดง อันนี้คืออะไร
มะม่วง
มะม่วง สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเป็นจับนะคะให้สัมผัสบ้าง คุณครูให้นักเรียนจับค่ะ อันนี้แก้วมังกรให้พี่วายโย อันนี้ให้น้องนิชาจับสิคะว่าเนื้อมันเป็นยังไง
รู้สึกหนักหนัก
ดมดมสิคะ
หอม
หอม ลองถูนิ้วนื้นเอาถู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 
ครับไอ้ตรงนี้มันเหมือน
อ๋อ อันนี้คือส้มนะส้มวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำศิลปะผลไม้นะคะ ศิลปะนี้ชื่อว่าจุ่มจุ่มสีน้ำปั๊มปั๊มภาพสีภาพผลไม้คุณครูจะให้นักเรียนเลือกภาพที่นักเรียนชอบนะคะ ก่อนนักเรียนได้ภาพไปแล้ว นักเรียนจะทำยังไงคะ มีฟองน้ำมีจานสี มีสีน้ำให้ สตรอเบอรี่สีอะไรคะ
แดง
นักเรียนจุ่มเลยสีแดง จุ่มมาเสร็จปุ๊บปั๊ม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 นะคะ ได้ไหมทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำได้เดี๋ยวคุณครูให้ผลไม้นักเรียนนักเรียนเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วช่วยคุณมิ้นดูหน่อยค่ะ โอ้เยี่ยมเลย สวยมากเลยค่ะหันไปทางนู้นเลย เย้ เสร็จแล้ว กิจกรรมที่2คุณครูจะให้นักเรียนวาดผลไม้ที่นักเรียนชอบ นักเรียนชอบผลไม้อันไหนวาดมาให้คุณหนึ่งภาพนะคะเรียนวาดผลไม้ที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนช่วยคุณมิ้นดูหน่อยค่ะ โอ้สวยมากเลย วันนี้นักเรียนเรียนรู้เรื่องผลไม้ที่เรารู้จัก นักเรียนรู้จักอะไรบ้างคะ
ส้มโอค่ะ
ส้มโอค่ะ แล้วอะไรอีกส้ม
ส้ม
แล้วอะไรอีกคะ
มังกรค่ะ
แก้วมังกร
แก้วมังกร
แล้วอะไรอีกคะ
กล้วยค่ะ
กล้วยค่ะ แล้วอะไรอีกคะ
มะม่วงมะม่วงค่ะ มะม่วงครับ
มะม่วง แล้วอะไรอีก
องุ่น
องุ่น แล้วอะไรอีกคะ
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิ้ลค่ะ แล้วอะไรอีก ฮารุได้อะไรครับ
กล้วยค่ะ
กล้วย แล้วมีอะไรอีกอันนึงเราลืมหรือเปล่าเราลืมหรือเปล่า
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันนี้ที่เราเรียนไปนะคะ
ครับ
นักเรียนรู้จักผลไม้ นักเรียนชอบผลไม้ นักเรียนบอกด้วยนะคะว่าเหตุผลเพราะอะไร นักเรียนถึงชอบผลไม้นี้ ของขวัญชอบผลไม้อะไรคะ
กล้วย
กล้วยเพราะอะไรคะ ชอบเพราะอะไรคะ
อร่อย
เอามันอร่อย น้องมาโยล่ะคะ ชอบผลไม้อะไรคะ องุ่น องุ่นรสชาติมันเป็นยังไงลูก หนูชอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่า มัน มีเปลือก
มันมีเปลือกอ่ะ น้องนายล่ะครับ ชอบผลไม้อะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ทำไมน้องนายถึงชอบสตรอเบอรี่คะ
มันอร่อย
มันอร่อย น้องฮารุล่ะครับ ชอบอะไรลูก
ชอบกินส้มเพราะมันมีเปลือก
ชอบกิน อ๋อ ชอบกินส้มเพราะมันมีเปลือก น้องมิชาล่ะคะ
ชอบส้มโอค่ะ
ชอบส้มโออ่ะน้องทำไมถึงชอบส้มโอล่ะคะ
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวๆ
ๆ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ว้า
ย